โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย ต้องขอโทษด้วยนะครับ
รีบฉันน่ะเฮ้ย
คุณครับคือผมขอยืมถุงช้อปปิ้งคุณได้ไหมครับ ฮัลโหลครับแม่
ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะลูก สืบได้ซื้อเสื้อกันหนาวอุ่นๆใส่บ้างหรือยัง
เนี่ยครับแม่ดูสิผมซื้อเสื้อกันหนาวมาเต็มเลย ผมดูแลตัวเองได้แม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับคุณขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว ส่วนลิปสติกคุณเดี๋ยวผมจะซื้อคืนให้นะครับ คุณรอตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิ ไม่ต้องซื้อคืนก็ได้มั้งไม่เป็นไรเลย
เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย
สืบ
ครับพี่
ช่วงนี้นายรับงานพาร์ทไทม์หลายที่เกินไปหรือเปล่าฮะ ดูสภาพนายสิ ไม่ไหวเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ผมแค่น้ำตาลตกแล้วก็หน้ามืดนิดหน่อย พักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายแล้วครับ
อืม
ขอบคุณครับ
อ่ะ ฉันให้ ทำงานหนักขนาดนี้ก็ดูแลตัวเองบ้าง
น้องคะ รับออเดอร์หน่อยค่ะ
ครับกำลังจะไปครับ อืม ขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกอมอ่ะ แล้วก็เรื่องลิปสติกของคุณที่ผมทำหัก ผมยังไม่ได้ซื้อคืนคุณเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ต้องซื้อคืนก็ได้ งั้นฉันว่าฉันขอแลกเป็น
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ น้องพาร์ทไทม์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ผมต้องรีบไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ
เอา ก็ไม่ได้แลกไลน์ ID อีกแล้ว เฮ้ย เราจะติดต่อคุณยังไงเนี่ย ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็เก็บอันนี้ไว้เป็นที่ระลึกแล้วกัน
ครั้งแรกคือเรื่องบังเอิญ ครั้งที่สองก็คือเรื่องโชคชะตา ถ้ายังมีครั้งที่สามอ่ะ แกต้องลุยแล้วนะ
ลุยบ้าอะไรของแก
เออแกยังพักอยู่ที่คอนโดเดอะพีโออยู่ไหม
อืมทำไมหรอ
ฉันอยากจะขอไปพักกับแกสัก2-3 วันน่ะ
2-3 วันเลยเหรอ
The PO ว่าไง อืม เป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลยนะคือว่าวันนี้ ผมจะเอาลิปสติกที่ผมทำคุณพังมาคืนน่ะเอามา
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคิม
เจอกันอีกแล้วนะ
อืม คือ ผมจะเอาลิปสติกที่ซื้อมาคืนน่ะแล้วก็ ลิปสติกข้างนั้นน่ะผมต้องขอโทษด้วยที่ทำลิปสติกคุณพัง
อืมไม่เป็นไรหรอกฉันรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ
งั้นคุณก็รับไว้เถอะ ตอนนี้ผมเก็บเงินได้มากพอที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วอ่ะ
ฉันว่านะเขาต้องชอบแกแน่ๆเลยอะ
แต่เขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วนะ ฉันว่าเขาคงไม่ได้ชอบฉันหรอก
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ตอนที่บุ๊กมาง้อแก ฉันว่านะเขาต้องเห็นแกแล้วเข้าใจผิดแกแน่ๆเลยอะ
จริงด้วย แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะจะอธิบายยังไงดีช่องทางติดต่อก็ไม่มีเลยอ่ะ นายไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เออคุณก็มีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ วันก่อนผมเห็นเขาขับรถมารับคุณอยู่อะ แล้วทำไม
ใช่ ฉันมีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ใช่เขาหรอกนะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคิม
คิดว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วนะ เป็นอะไรทำไมต้องชอบตามตื้ออย่างนี้อ่ะ เลิกยุ่งกับเราได้แล้ว ฉันชอบนายอะ เราเป็นแฟนกันได้ไหม
คุณแต่ว่า ผมกับคุณดูไม่เหมาะสมกันเลยอะ คุณทั้งดูดี ทั้งสวย แถมยังฐานะดีอีก ดูตัวผมสิ ผมมัน
นี่ นายก็อย่าดูถูกตัวเองขนาดนั้นสิ นายก็มีดีตั้งหลายอย่าง ทั้งเก่งทั้งขยันแล้วก็อดทน อีกอย่างหนึ่งนะ ลิปสติกแท่งเนี่ย มันก็มัดใจฉันตั้งแต่คุณซื้อให้ฉันแรกๆแล้ว
งั้นก็ให้มันมัดใจคุณต่อไปแล้วกัน